ดูช้าๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะดูช้าๆก็ทำอะไรอ่ะ ดูดูดู กิจกรรมก่อนนอนของ Cha Cha วายวายมเก้าตี ช้าช้า มเก้าติ๊งติ๊งจีเจ๊ โดนพี่เขานะ ยิ่งติ๊งติ๊งผมอยู่ด้วยนะ เบาเบาเบาได้เบาช้าช้า ติ๊งติ๊งจะลงข้างล่างแล้วนะคะโอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติ๊งติ๊ง เดี๋ยวติ๊งติ๊งลงข้างล่างก่อน เนาะ ช้าช้าเนาะ หมดใจแล้วอ่ะเนาะเนาะอ่ะ อืม ดูติ๊งติ๊งผมมากเลย นะก็จะจบไล่ไว้ที่ช้าๆนะคะ ติ๊งติ๊งลงล่างติ๊ง น้องติ๊งติ๊งนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๊งติ๊ง Cha Cha ด้วยนะคะระยะอบเป็นม้าแมวนะคะ ยังไม่อยู่ข้างนอก บ๊ายบายค่ะ